ยังมีสติกเกอร์มอกที่กระจกอ่ะเพจสติกเกอร์ยังคงอยู่หน้าธนู ด้านหลังนี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นรถ
สติกเกอร์กรมสรรพสามิต
รถเอ่อ
ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์
เบนซ์ไทยแลนด์ไม่ผิดหวังแน่นอนเจ้าของเดียว ใครที่กำลังมองหานะฮะ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะ facelift หน้าธนู ต้องคันนี้เลย
สวัสดีครับพี่อาร์ต
ครับผม
อ่าก็วันนี้เราพามาดู ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง จะบอกว่าคันนี้สวยมากเนาะพี่อาร์ตเนาะ
รถ สวยมากตรงหนึ่งแหละ เป็นรถมือเดียว เจ้าของเดียว นะ
คันนี้เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ปี สองพันเก้า
ใช่ ศูนย์เก้า
อืม คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์ สองร้อย
อ่า นะฮะ
E สองร้อย คอมเพรสเซอร์
คือต้องบอกว่าไม่ง่ายที่เราจะเจอรถปี ศูนย์เก้า ที่เป็นมือเดียวป้ายแดง
ใช่ณวันนี้นะ
อืม
บางทีแล้วมันอาจจะไปไปสลับมือแล้ว แต่อันเนี้ยซื้อตรงเจ้าของมาเลยโดยตรง
อืม
เจ้าของรถ เป็นคนที่ ค่อนข้างรักรถมาก สังเกตเดี๋ยวจะให้ไปดูภายในสวยสวยมากเลยกริปเริ่มแต่ด้านหน้าเลยนะ หน้ากระจังนะ หน้ากระจังตัวนี้นี่เรียกว่าหน้าธนูนะฮะ ที่เรียกกันอยู่ทั่วไป รถตั้งแต่ facelift ขึ้นมาเนี่ย สองหนึ่งหนึ่งตั้งแต่ facelift ขึ้นมาเนี่ยจะก็จะเรียกโฉมนี้ว่าเป็นโฉมหน้าธนู นะ
สปอร์ตขึ้นดูดุดันขึ้น
สปอร์ตขึ้น อ่าไฟหน้าเป็น อ่าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีซีนอนอยู่ในอยู่ในโคมเรียบร้อย
โปรเจคเตอร์
อ่ะเรามาดูกันใต้ฝากระโปรงกันในห้องเครื่อง
ห้องเครื่องสวยๆ
อ่ะ
เต็มมาก
สวยๆนะเนี่ยเรียกว่าครบทุกอย่างเพจสติ๊กเกอร์ยังคงอยู่ครบเลยนะสำหรับรถคันนี้
โหน็อตทุกตัวเนี่ยมันเดิมหมดเลยเนี่ยรอยอาร์ครอยน็อตนะครับ
เดิมหมด อ่าเดิมหมดเลยนะนี่ดู
จะบอกว่าเปิดมาเนี่ยผมเห็นตัวนู้นก่อนเลยแล้วแบบ
อ่า
สะดุดตามาก เป็นสติกเกอร์กรมสรรพสามิต
เป็นรถ อ่าจะบ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นรถ
เบนซ์ไทยแลนด์
เบนซ์ไทยแลนด์นะศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์แน่นอนนะ แล้วก็สติกเกอร์ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่ายังดีในหม้อโอ้เนี่ยสติกเกอร์หม้อน้ำนี่ไอตัวหม้อพักน้ำนี่ยังอยู่เลย แล้วอยู่ในสภาพที่ดีด้วย
สติกเกอร์กันความร้อนสติกเกอร์มอก
เออ ใช่เนี่ยดูนะฮะ
อ่านะครับ
แม้แต่เนี่ยดูดิ ยังอยู่เลยอ่ะเออเนี่ยดูดิดูดิเนี่ยยังอยู่หมดเลยอ่ะ นะ นะฮะเนี่ยดูสิครับ เนี่ยเราดูกันรถเนี่ยเราดูกันแบบนี้เลยนะเนี่ย คานหน้านะฮะยังเป็นคานเดิมเลย เนี่ยนะไม่มีล้มเลยนะน็อตไม่เคยมีการถอดนะดูจากด้านในดูสิ ฮะ
ถ้าเป็นรุ่นปีประมาณนี้เนาะรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตมันชัดมากเลย
ใช่แล้ว
นะฮะอ่ะดูมอกดูตัวเลขตรงนี้
อืม
อ่านะครับ
เนี่ย
ชัดเจนชัดทุกอันเลยชัดทุกตัวเลขเลยคมกริบไม่มีเคยทำสีไม่มีเคยพ่นมาเลยถ้ารถพ่นมาแล้วมันไม่คมขนาดนี้อยู่แล้วนะฮะ
อ่านี่นะถ้าใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอน บอกได้เลย
คือรถสวยสะดุดตามากนะครับ
เดี๋ยวเรา ใช่ใช่ในห้องเครื่องนี้ค่อนข้างสวยนะเท่าที่พี่เห็นทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนที่เราตรวจรถกันมาเนี่ยบอกว่าโอ้ซื้อจากอย่างนี้เลยคือห้องเครื่องสวยมากเอาอย่างนี้เถอะมันก็ค่อนข้างจะบ่งบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยก็ดูแลรถไม่ธรรมดากระจกนี่นะก็ยังเป็นกระจกเบนซ์อยู่บานเดิมนะบานเดิมนะฮะ พร้อมกับยังมีสติกเกอร์มอกที่กระจกอ่ะ
ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยอะไรเลยนะ
อืม เนี่ย
รอยเม็ดหินรอยร้าวไม่มีเลยนะครับ
ดูสิแม้แต่สติกเกอร์มอกบนกระจกยังอยู่เลยเนี่ยเรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยต้องหนึ่งละ เจ้าของต้องใช้มาดีและก็จะจอดในร่มด้วยเอาอย่างนี้เลย
อืม ใช่จอดในร่มด้วยเพราะสีดี
ใช่ใช่เพราะสภาพสีเนี่ยก็ค่อนข้างจะจะโอเคเลยนะภาพสีก็ค่อนข้างจะสวย
แล้วรถเขาวิ่งในกรุงเทพอ่ะ มันไม่มีรอยเม็ดหินอะไรเลย
อืมดูสิสวยมากนะเนี่ยกระจกเป็นบานเดิมหมดเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดเนี่ย
อืมเนี่ยสติกเกอร์ติดที่คานนี้ยังอยู่นะครับ
ดู อ่า เนี่ยดูสิสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กก็ยังอยู่นะน็อต
รอยหัวน็อตก็เดิมหมดเลย
ว่าเดิมหมดเลยไม่เคยมีการถอดเลย
ดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นก็เดิม
อืม ไม่เคยมีการถอดแกะนะดู นะดูภายในสิฮะสวยเลย นะครับ
คือเขาดูแลจริงๆอะเนาะ
ใช
มันถึงแบ่บออกมาสวยแบบนี้
นะ ปึ๊บดูที่เบาะหลังกันสักหน่อยว่าเบาะหลังเป็นยังไงสภาพ นี่ดู ที่เบาะหลังนะฮะ ดูสิครับสภาพสะอาด นะฮะสะอาดสวยนะ
แล้วก็ความเป็น อี สองร้อย ของมันอะเนาะ มันก็จะมีตัวม่านบังแดดหลัง
ใช่ ม่านบังแดดหลังมาให้ก็สภาพม่านก็ยังชักขึ้นมาใช้ได้ปกตินะดู
นะครับ อ่า
ก็ยังใช้ได้ปกติหมด คือรถคันนี้ เรียกว่าอุปกรณ์ภาพรวมเนี่ยคือใช้ได้ปกติหมดเลยว่ากันอย่างง่ายๆนะฮะ รถคันนี้นะเป็น อี สองร้อย Compressor มา
ด้วยความ facelift อะเนาะ พอมัน
อ่า
minor change เนี่ยเราจะเห็นไฟตัวนี้ชัดเลย
ไฟตัวนี้
อ่า มันจะมีแถบขาวใหญ่ขึ้นเป็นเส้นเดียว
อ่าจะลมดำ อ่าแล้วก็จะเกาะข้างในก็จะลมดำนิดๆอ่าเนี่ยนะครับ เรามาดูกันข้างในดีกว่าภายใน
โห ผมยังสะอาดอยู่เลยอะลองดูพรม
สะอาดนะฮะ
เขาไม่ค่อยได้ไว้อะไรอะครับ
เนี่ย ผมยังสะอาด
ส่วนใหญ่ข้างหลังนี่ก็คือเป็นห้องเก็บของสัมภาระปกติ
อ่าเนี่ย ดูนะครับ ภายใน ด้านหลังยังสวยเนาะยางอะไหล่ยังคงสมบูรณ์นะฮะ พร้อมใช้ ด้านหลังนี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น นะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลยนะฮะนี่ ครับสวยเลยนะฮะสำหรับด้านหลังด้านท้าย
แบตเตอรี่โบลิเดน
อ่า
คู่บุญกับพวกรถยุโรปนะครับ
คู่บุญ คู่บุญรถยุโรปนะฮะ
อ่าเนี่ย ไอปูไอตัว
ดูดิ
ไฟฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับ
อ่าดูเนี่ย เม็ดดอทยังครบเลยเนี่ยไม่มีนะไม่มีล้มไม่มีนี่เลยนะไม่เคยทำสี
เดิมๆทั้งคันไม่มีรอยยุบเลยเส้นสายคมทุกจุดเลย
ใช่ ไม่เคยมีการทำสีนะสำหรับรถคันนี้ค่อนข้างสวย นะ ยางยางขอบกระจกนี่คือยังยังสมบูรณ์แบบเนี่ยมันบ่งบอกให้รู้เลยว่าเจ้าของรถเนี่ยใช้รถมาค่อนข้างถนอม
กดไปยังนิ่มๆอยู่เลย
ค่อนข้างถนอมนะเนี่ยมันดู
ถ้ารถจอดตากแดดป่านนี้มันแข็งหมดแล้วนะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ไปหมดแล้วดูดิเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยพี่บอกอยู่เสมอว่าพวกรถยุโรปเราต้องดูพวกนี้ แล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเนี่ยดูเจ้าของดูแลรถมาดีมันก็จะค่อนข้างจะ สะอาดเนี่ย เดี๋ยวดูสิยางเนี่ยยังดีหมดเลย เนี่ย สมบูรณ์ครับสำหรับรถคันนี้เรียกว่าสมบูรณ์จริงๆนะ เกี่ยวกับด้านทั้งภายนอกภายในเนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่อยู่ในสภาพเลยครับสำหรับรถปีนี้นะ ปุ่มสวิตช์ยังอยู่สวยไม่มีการลอกล่อนเนาะเนี่ยยังใช้ยังยังอยู่ในสภาพใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ปกติถ้ารถที่ไม่ได้ดูแลมาป่านนี้ปุ่มนี้ลอกไปหมดแล้ว
สวยเลย ลอกหมดแล้วพวงมาลงพวงมาลัยไปหมดแหละเนี่ยดูสิว่าค่อนข้างจะอยู่ในสภาพพร้อมใช้เลยเป็นรถเป็นรถที่สวยคันหนึ่งเลยที่เราเราเราคิดว่าเราหาหามาได้ด้วยนี่นะต้องเรียกว่าโอ้โหเจ้าของยอมขายเราก็โอเคอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในรถกันว่ามีอะไรกันบ้าง
อ่าอันนี้ก็เป็นภายในรถนะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง อี สองร้อย คอม ของเรานะฮะ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งปกติภายในเนี่ยมันดูแลมาสวยอยู่แล้วเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่เพราะนี่ดูดูความสมสมบูรณ์ของพวงมาลัยนี่ค่อนข้างสวยและเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วอ่านี่นะ
ก็มีมัลติฟังก์ชันมาด้วยนะครับ
ใช่ มีมาครบทุกอย่างอ่า
แล้วเนี่ยคอนโซลมันเนี่ยมันแบบหุ้มหนังมามันเป็นนวมอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้แข็งๆเหมือนพลาสติกยุคใหม่ๆแล้วนะ
ถูกต้อง
อันนี้มันเป็นนวมนิ่มๆนะครับถ้าใครมาสัมผัสเนี่ยก็จะรู้เลยนะฮะ
สวยเพราะว่าจริงๆแล้วการการตกแต่งของ เอ่อ ดับเบิลยู สองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นว่าหนึ่งจะว่าที่กลุ่ม facelift กับกลุ่มตัวเก่าถ้าตัวเก่าก็จะไม่มีหน้าเนี่ยจะไม่มี
ไม่มีหน้าจออ่า
วิทยุตัวนี้อ่าจะไม่มีวิทยุตัวนี้อ่าแต่นี้ก็คือได้วิทยุตัวใหม่ละอ่า
ปกติรถเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่อาร์ตบอกตอนเราดู body ข้างนอกกันว่ารถเขาไม่ค่อยจอดตากแดดเพราะรถที่จอดตากแดดเนี่ยบางทีอ่ะไอ้พวกนี้มันซีดไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่เนี่ยพวกลายไม้ทั้งหมดเนี่ยมันจะไปหมดละแต่อันนี้
อ่า นะครับ เนี่ยลายไม้ยังเสมอกันนะครับด้านหน้าตรงคอนโซลกลางแผงประตูด้านนี้
ใช่ อืม
นะครับลายไม้ยังเสมอกันหมดเลยแสดงว่ารถไม่ได้จอดตากแดดไม่ไม่โดนความร้อน อืมไม่มีปริไม่มีแตกเลยนะครับ
เนี่ยความสมบูรณ์แบบของตัวรถที่ได้มามันต้องแบบเนี้ยก็คือเราได้มาเนี่ยสภาพไหนสภาพนั้นเลยเราก็ส่งต่อลูกค้าในสภาพเลยนะ
ดูปุ่มต่างๆเนี่ยไม่มีลอกเลยบางทีเราเจอรถปีแบบ สิบกลางๆสิบปลายๆยังมีลอกเลยเนาะแต่คันนี้ไม่ลอกเลย
อืมใช่ อ่ะไหนลองลองดูม่านม่านหลังซิม่านไฟฟ้ามันใช้ได้ป่ะเนี่ยอ่ะลองหันไปดูกันนะครับตรวจสอบม่านหลังไฟฟ้ากันนะฮะ อ่า
ยังใช้งานได้ปกตินะครับสมบูรณ์
ยังใช้งานได้ปกตินะฮะ
อ่าจะเอาขึ้นเอาลงได้หมดนะครับ
อ่าอันนี้นะครับ
ด้านหลังเขามีไอตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับไอที่เราเห็นกลมๆอยู่
กดลง ใช่ครับเนี่ย เพราะว่าเนี่ยดูสิขนาดเขาอยู่ในรถเขายังต้องมีเครื่องฟอกอากาศเลย โอ้โหค่อนข้างดูแลตัวตัวเองมากๆนะเนี่ยนะฮะสำหรับรถคันนี้นะเราก็ให้ดูแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันยังใช้งานได้ปกตินะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ
โอ้ยบอกเลยว่าในยุคนั้นอ่ะมันหล่อมากมันเป็นพระเอกของยุคนั้นเลยแล้วก็ใครที่อยู่ในยุคนั้นน่ะต้องเคยอยากได้รุ่นนี้กันบ้างแหละ
ใช่ อืม
นะครับบางคนเนี่ยมาตามเก็บรถเอาตอนที่แบบเราเริ่มแบบมีกำลังแล้ว
ใช่ อืม
แล้วก็รถตัวเนี้ยออปชั่นตรงพวงมาลัยมันเนี่ยเป็นออปชั่นรถยุโรปแล้วอ่ะลองดูนะครับ
อ่า
ตัวเนี้ยมันจะมีปรับอ่านี่ มันจะปรับพวงมาลัยไฟฟ้าหมดเลยนะครับ
นี่ปรับไฟฟ้าละ ปรับไฟฟ้าหมดละมี memory
กี่ทิศทางไม่รู้พี่เจ็ดแปดทิศทางอะไรอ่ะ
อ่ามี mem
เนี่ยดึงเข้าตัวได้ด้วยนะครับ
อ่า อ่าเบาะหน้าก็เป็นไฟฟ้าละใช้ได้ทุกใช้ได้ทุกจุดด้วยนะไม่ได้มีไม่มีไม่มีจุดไหนที่ใช้ไม่ได้อ่าใช้ได้หมด
รถสมบูรณ์มากสะอาดหมดเลยเนี่ย
อืม
หัวเกียร์เป็นอวังกาศแล้วด้วย
คือ คือลูกลูกค้าใช้มาเนี่ยดูถนอมนะทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างถนอมทีเดียว นะเท่าที่พี่เห็นแต่สภาพดูสิ
เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะ
สภาพคอนโซลกลางเนี่ยถ้าสภาพแบบนี้นี่ถือคือว่าโอ้โหต้องถามว่าเท้าบ้างไหมอ่ะ
อืม
แล้วซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ เนี่ยมันต้องใช้งานอ่ะ เนี่ยแล้วดูสิเดิมมากอ่ะ
ปกติมันมีคราบเยินหมดแล้วนะ
ใช่ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
อืม
มันก็จะคราบเยิน แต่นี่ก็อยู่ในสภาพเลยสวยมากเนี่ยจริงๆแล้วหนังนี่ยังเดิมหมดทุกอย่างนะทุกชิ้นเนี่ยสวยนะ อืม
สำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะครับ
ครับ
อี สองร้อย Compressor
ครับผม
ปีศูนย์เก้า
อ่า
บอดี้เดิมๆนะครับ เครื่องสะอาดสมบูรณ์ทุกจุดนะฮะ
อ่า
หน้าท้ายเดิมหมด ก็ถ้าสนใจจะดูรถมาดูรถเราได้ที่ เอ พี Home Car
ใช่แล้วนะครับ
นะครับอยู่อำเภอเมืองชลบุรี
เอ พี Home ค่ะ
ซอยเก้าบ้านสวน
ครับผม
อ่าสำหรับคนที่มาจากกรุงเทพนะครับ ลงทางด่วนมาสัก สิบห้า นาทีเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ก็ถึงแล้ว
ถ้ามาจากพัทยาก็ลงทางด่วนประมาณไม่ถึง สิบ นาทีอ่ะ
ใช่แล้ว
นิดเดียวนะครับ ก็มาดูรถเราได้ที่เต็นท์เลย
อ่ามาดูได้เลยนะฮะสำหรับสำหรับรถคันนี้นะถ้าใครสนใจติดต่อผมได้นะอาร์ตครับศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หก เก้า เก้า แปด สามนะฮะ
หรือโทรหาผมก็ได้ครับ เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สอง แปด หก ห้า ครับ
ครับผม
ก็ถ้าสนใจโทรมานะครับ หรือจะมาดูเลยก็ได้ แต่ทางที่ดีโทรมาก่อนเนาะมาพูดคุยกันก่อน
อืมโทรมาคุยคุยก่อนครับ
อ่าเผื่อจังหวะบางทีเรามีลูกค้าอยู่หรืออะไรเราจะได้แจ้งล่วงหน้า
ใช่ครับแต่รถคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้ครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับ
อ่านะครับ โอเคครับ แล้วมาเจอกันที่เต็นท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ